ครับผม มื้อนี้พามาท่งนาครับ นี่เจอกับเมนูอึ่ง อึ่ง อึ่ง อึ่ง
ตกแฮงบ่ ฝนคือได้จับอึ่ง
ฝนตกแฮง บ่าวเติ่งจับไว้สองมื้อที่แล้วครับ ทุ่งนาครับ เอาบรรยากาศครับ อยู่ทุ่งนาครับ
ฝนตกแต่อยู่บ้านนี่ อยู่นาบ่ดินแห้งแสงไฟครับ
เบิ่งสวนครับ เบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ เบิ่งสระกับเบิ่งฮ่มกกบักม่วงครับ บ่าวป๋อเฮามาถาครับ โอ้ย หมาน้อย ถืกมดแดงยอง โอ้ย ลูกน้อง ตามมานี่ โอ้
ร้อน
อีบักสะดำ หมาร้อยเอ็ดเนี่ย หมามาแต่ร้อยเอ็ดครับ หมาพันธุ์ เอามาฝึกครับ มา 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 สะดำ สวัสดีครับ ทักทายครับ ทักทาย ทักทายนะ นี่ครับ หมาพันธุ์
กล้องผมเลย
เฮ้ย ฝึกไว้ครับ
เป็นพระเอกช่องผมเลย
นี่ครับ พระเอกหนัง โอ้ จะได้ เดี๋ยวให้เบิ่ง นอนลง นอนลง โอ้ มดกัดขาครับ สุฟอมันฮ้อง เอามาทรมาน ทรกรรม อยู่บ้านเด็กน้อยก็ยองหมอ สงสาร พามาทุ่งนานำ นี่ อึ่ง อึ่งเผาครับ อึ่งเผา ไข่ อึ่งลาย อึ่งแดงครับ มีแต่แม่ไข่ครับพี่น้อง มาผัดต้มแซ่บๆมื้อนี้ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ล้างคาวครับ ล้างคาว หงายท้องปังงาง อึ่งเพิ่นว่า ขาสีปังงาง ลวกน้ำคาวมันออกครับ แล้วก็ตักออกอีกทีหนึ่ง ฝาครับผม มาทาน บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ใกล้วันสงกรานต์เข้ามาทุกทีแล้วครับ
สงกรานต์มาให้เข้าบ้าน
สงกรานต์ก็อยู่ในป่าในดงครับผม อยู่ในทุ่งนา เอาบรรยากาศครับ ในหมู่บ้านมันวุ่นวาย เสียงหนวกหู เสียงเพลงหนวกหูเนาะ ว่าปอ วัยรุ่นเขามักว่าซั่น อ้าว เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง เอาละ มันลงมา เอามาสำแหละใส่มันออก เปื่อยกันบ่ โอ้ เอา ยันหม้อขวมกันนั่น
ให้ท้องมันแตกไข่สวด
บ่ อ้าว ท้องสวดไข่แตก บ่ว่า
ไข่มันให้ได้สุกอยู่เนาะ
รอ รอครับพี่น้อง ว้าว มาทานแท้เนาะ ไข่เต็มท้องอะยะ โอ้ย สุดยอดเลย
ยังเสียดายอยู่
หนังมันเนาะ
อึ่งหยัง อึ่งฝนแรกบ่เติ่ง
อึ่งฝนแรก
เขาว่ามันแซ่บแม่นบ่ โอ้ ไปจับมาได้เป็นของอะ
เป็นถุงปุ๋ยพุ้นแหม
โอ้โห เป็นถุงปุ๋ย โอ้ น้ำเดือดแล้ว เติ่ง เอาน้ำมาใส่
เอาหยัง
ข่าตะไคร้นี่ นั่นน่ะ เออ มา ยัดลง
บ่ซอยได้ปะ
โอ้ เขาใส่ไปใส่เลยวะ นั่นละ ตะไคร้ โอ้ย ข่า ข่า อุ้ย
ใส่บักพริกกระเทียมมาตำอยู่
ยัง โขก โขกเอา
โขกก็บ่ล้างเว้ย
ล้างแล้ว
สิปรุงแล้วบ่
เดี๋ยวเขาสิซั่ววะ บ่าวป๋อมีสูตรเด็ด ซั่ว ซั่ว ซั่วอึ่ง ซั่วอึ่ง เอาอันนี้ต้มอึ่งครับพี่น้อง
มีบ่ใส่มาเว้ย
ยอดมะขามอ่อน โอ้ย บ่หมด เอาปรุงรสไปเลย น้ำปลาแดก ผงนัวใส่ไป เกลือ เหยาะ เหยาะ เหยาะ
ตำก่อน
มีอะไรก็ใส่ไป
ตำพริกแกงครับ โอ้ย เทียมสามสี่กีบครับ
ใส่ไปสามหัวละ
โอ้ เดี๋ยวนะ กระเทียมไทยเนาะ มันเผ็ดได้ใจเลย อียอดมะขามอ่อน
เดี๋ยวครับ
หอมๆ มาแล้วนี่ เปรี้ยวครับเปียก
หอมทุบๆ เออ เอาไปโยนลงไป
เดี๋ยวเราใส่เนื้อสิบ่เปื่อย
เอาใส่ให้มันสมอยู่นั่นจักหน่อยแล้วก็ยอดมะขาม แซ่บๆ เอ้ย อยากหัวตัว หมดแท้ๆ โอ้ย หมดขวดจ่อย ยัง โอ้ย ตะกร้านี่ออกหากินหลายงานแล้วเด้ นี่ อันนี้ยังผงนัว อันนี้เกียร์ ใส่เกียร์นำ ตำรวมมิตรเลยไหม นั่นแหละ คลุก เอาสามเทื่อพอ ตำอะ ห้ามแตกแฮง แตกแฮงมันบ่แซ่บ บ่แม่น โขก โขก โบก โบก
ห้ามแตกแฮง
ขั่วพริกเอา
บ่แหลกแฮงมันสิแซ่บบ่
โครงอึ่งอะ สี่ขาสี่ปางงาง แซ่บขนาดนั้น
นะ ใส่คำเปียกก่อน
ยัดลงไป มับ
น้ำน้อยโพดมั้งเขาว่า
อี ส่ำนั่นแหละ เอาน้ำใส่อีกบ่
ค่อยใส่ ค่อยใส่
เออ ค่อยเติม มันสิมีสูตรเด็ดอยู่ในถ้วย ปรุงในถ้วยเลยเด้ ยอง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 
อู้ แม่จีกเทิงแตกดาก
โอ้ย จีกเทิงแตกดาก
เอาหมูนี่ไปใส่ก่อน มันนานเปื่อย
อ๋อ เอา
อึ่งเผาไหม
เอาอึ่งเผา
ใส่ก่อน
อึ่งเผานะครับ นี่ครับ อึ่งเผา
ไข่มันใส่สุกเลย เป็นแดง
ๆ นี่ ไข่สุกมันสิเป็นจังซี่ครับ ดำคือเรือ นี่ลวกน้ำคาวมันออกก่อนครับพี่น้อง แล้วเราก็ค่อยมาต้มอีกทีนึงครับผม ครัวบ้านเฮา อยู่ในท่งในท่าครับ อีกจักหน่อยก็เป็นครัวบ่าวหยองได้เลยนี่ อยู่นี่นี่ อนาคต โอ้
หาเมียมาอยู่นำอยู่
ว้า หาทางใดล่ะเมีย หาง่ายแท้ โอ้ย หายากเด้บ่าวเติ่ง แซ่บะ
โอ้ย ขาดขี้หมิ่นว่
ขาดขี้หมิ่น โอ้ย บ่เป็นหยัง ขมิ้นเฮา
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าล่ะ คันอยู่ท่งอยู่ท่า ขาดหยังฮู้บ่ ขาดข้าวกับห่อข้าว
สุกแล้ว สุกแล้ว
เดี๋ยวเอาลงไปก่อนครับ
ดูซ่า เอามดแดงใส่นำบ่
<laughs> ส้มปรี๊ดเลยแล้วมดแดงเนี่ย เดือดพาบๆเลยพี่น้องเอ้ย เขย่าก่อนดื่ม นี่ละ
สูตรใดนี่
นี่ แซ่บนัว นี่น้ำปลาร้าเฮา
อร่อยมากสองฝา อร่อยน้อยหนึ่งฝาเนี่ย
เฮ้ย เป็นขวด
โอเค มาทานแล้วครับ
ใส่น้ำปลาแดกไปน้ำ
นี่มันเย็นเนาะ โอ้ เดือดพาบๆ
ผงชูรส
เด้ อยู่ในถุง ผงชูรส ผงชูรสมาเลย
ใส่ไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดงนะ
เอา
ตามด้วยชูรสจักหน่อย
โอ้ บ่ไหล
บ่ไหล แม่นบ่
บ่ไหลให้มันหมด
เออ บ่ไหล
บ่ไหลให้มันหมด
ยังอยู่
ยังอยู่พี่น้องเอ้ย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย บ่าวเติ่งว่า โอ้ ใส่หลายแซ่บหลาย แนวหามดแดงละบาดนี้ โอ้ หาส้มมดแดงอีกบ่
อย่ามาส้ม
มันบ่ส้มเนาะ
โอ้ย สิอึดพุ่นนี่ ฮังบักใหญ่นี่ เห็นบ่นี่
มีไข่บ่
เทิงหัวนี่ อย่าไปแหย่มัน มันสิบ่มีหม่องนั่ง
นี่เอาลงหม้อนี่
พู้น
บ่มีหม่องนั่งเลย
อยู่ต่ำๆหมดเลย
หาถุงขอบบ่เลยวะ
ฮังมดแดง เออ
โอ้ย มีไข่บ่
ใส่น้ำบ่วะ
ปิดฝาบ่าวเติ่ง มันสิไง
นี่
ในที่สุดฮังมดแดงก็ลงแล้ว พู้น แม่มันออก ย่างออกอยู่น่
ะ เออ ซ่างมัน มันน้อย
ครับ
แซ่บ
สีเปลี่ยนเลยวะ
เอามาลง เอามาลง มันสุก มันเปื่อยหมดแล้วนี่
อะหยัง อึ่งนะ เอาไปลง เอาไปลง
จัดการเลยเชฟ
เดี๋ยวนะ
อย่าผสม อย่าผสม
ซิมมันกันนะ
อย่าผสม อย่าผสม
เอา
โอ้โห
ยอมขามอีก โอ้ มดกัด
โอ้
สูตรใดอีกน้อนี่
ให้ซิม มาซิม ซิม นั่นละ น้ำปลาก็มีตั๊ว
ใส่เกลือแล้ว
อ๋อ ใส่เกลือแล้ว เฮ้ย อย่าไปคนหลาย มันสิเละ
แหม
เออ สีสัน
จักหน่อยก่อนค่อยซิม
หน้าสะแตกเลย
เอา เบิ่ง เบิ่งไข่มันบาดนี้ เฮ้ย พี่
ไข่อึ่งมันนี่
เออ อึ่งแหละ บ่แม่นมันดอก
<laughs> มดแดงยองขา
ผักอีตู่
ผักอีตู่ เออ ผักอีตู่โพนนะใช่ล่ะ
หอมใส่ล่ะ มีหอมใส่
พู้น พู้น เดี๋ยวยามไปเอา พู้นอยู่พู้นหน้า
ไปเอา
เออ เอาน้ำกันบ่
เอาน้ำมาโซเล่มันก่อน
ยกหม้อมาใกล้ๆมา
ใกล้ๆนั่นแหละ ดีแล้ว อื้อหือ สีไหม
เข็ดแข้วถ่าเลย
เข็ดแข้วถ่า
เข็ดแข้วแต่ตบมดแดงลงไป
เอา ซั่ว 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 โอ้ เออ นี่ก็ต้มอึ่งครับพี่น้อง บ่าวป๋อ ซั่ว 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 ปรุงยังไง บอกมา
ใส่หมดแล้ว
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 พริกผง
พริกผงก็ใส่แล้ว
พริกผง
ใส่อีก มันน้อยโพด
เออ น้อยเด้อ
แต่ซิมในหม้อก็ยังเผ็ดแล้ว
เออ นี่แหละ
นั่นละ
แซ่บ
แซ่บ เติมวะ
ใส่หลาย ใส่หลาย
ปลาแดกวะ ปลาแดกอีก
มันสิเผ็ดขึ้นนะ
ปลาแดกอีก ปลาแดกอีก
ปลาแดกพอแล้ว มันสิเหม็น
เอามาอีกปลาแดกอะ
ปลาร้าจักหน่อย จักหน่อยครับพี่น้อง
ผงชูรสบ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่ ผงนัว เอา ตอนได้บ่เนี่ย ตอนแตกกันเนาะ เอาตอนแตกให้
เออ ตอนแตก
อย่า มาบ เอา ซั่วเข้าไป เดี๋ยวหาตอนมา
ตอนเต็มหม้อ เคี่ยวหาหยังเดี๋ยวนี้
ตอนฉีกเด้
เออ ตอนโตนั่นเด้
ตอนโตอีกหม้อหนึ่งเด้ พอ อันนั้นมา ตักต้มอึ่ง ขาสี่ปางงางครับพี่น้อง อันไหนบ่
เนี่ย
เสียดายของ เหี่ย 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 หน่อยหนึ่ง บ่เป็นหยัง อู้ นี่ตับมัน
เอากลืน
มับ ให้แม่ไข่
นี่เด้ มีแต่ไข่หมดวันนี้
เออ นี่ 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 ของแท้อยู่นี่
มดแดงขบจังได๋จังบ่ฮ้องก็บ่
<laughs> หมาพรานเนาะ
คือมึนคักแท้ มดแดงขบจักสองโต
อัสดำมันมึนแฮง มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินแซ่บๆนำกันครับ
น้ำหน่อย
อันนี้ซั่ว ซั่ว ซั่วกับอันนี้ก็ต้ม อู้ เป็นจังได๋ สุดสาด สุดสาด มาตรฐาน
ไลฟ์สดด้วยยัง
บ่
คือบ่ไลฟ์สด
บ่ ไลฟ์มาเฮ็ดหยัง อื้อหือ ถ่ายวิดีโอพี่น้องได้เบิ่งกันก็พอแล้วแม่นบ่ อ้าว นี่ เป็นจังได๋พี่น้องครับ
นี่เขาตักทีเด้อ กินอึ่งให้ถูกวิธี
ฮะ
กินอึ่งให้ถูกวิธีนี่ เขาเฮ็ดจังซี่
ก็จังได๋
เขาตักเอาไข่ใส่น้ำ
ฮ้อน
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เออ มาสวย เฮ้ย ซ้อนแล้วมาแบ่งนะ มาพ่อ
เฮ้ย ซ้อน
พ่อซิมมากัน โอ้ พ่อบอกว่ากินถั่ว ถั่ว
ตัวนี้สิจัดกว่า
นี่ครับ ตัวนี้มักจัดๆนี่ครับ ลูกอีหยังเนาะเขาสิว่า
ลูกโดด
บักเขือเทศครับ
เขือเทศไก่พันธุ์
อื้อหือ อู้
ไข่บ่คือกันนะ
สุดยอดเลยตัวนี้
หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วแม่น อื้อหือ แสดง
อันนี้ไข่หมดแล้วแม่นบ่
ไข่ ไข่
ความหมอ
อุ้ย จุ้ย อย่าฟ้าวขวม อย่าฟ้าวขวม
มันก็เหนียวใช่ปะ
อึ่งเผาเนาะ นี่
มีกันแน่
อย่าแน่ติล่ะ นี่ครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บๆ
ไข่เหี่ย
มัน
อื้อหือ มาทานเลยครับ หาน้ำมาเล่าข้อติล่ะบัดนี้ อื้อหือ มาครับพี่น้อง มาท่งไฮ่ท่งนาได้กินอึ่งเนี่ยนี่ แซ่บๆเหมือนกันครับผม
อึ่งสะใหม่บ่าวหยอง
เอ้ย มาทานครับผม
ปล่อยปีหน้าได้กินแท้
มาครับผม มาเด้อ มาเด้อครับผม
ปีนี้ปล่อย ปีหน้าได้กินแท้
มาพ่อ พ่อเลี้ยงอึ่งบ่ เลี้ยงอึ่งบ่ ปีหน้า
ปล่อยปีนี้แหละ ได้กินปีหน้า
โอ้ เลี้ยงปลาพ่อวะ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ ฝากผลงานด้วยครับ กับบ่าวเติ่ง บ่าวป๋อครับผม ตามครับผม ก็สิมีหยังดีๆ
บ่าวเกิดขึ้น แซ่บหลาย กินก่อน
หมด เดี๋ยวบ่ทัน บ่าวเติ่งกินหมดก่อนเลย เหลือหม้อบักใหญ่ครับนี่
บ่าวหยองก็บอกไป ไข่หมดละ
เฮ้ย ของแซ่บของนัว